สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็บอกแล้วนะครับเป็นวันที่พระศาสนจักรเลื่อนฉลองมาจากวันที่ สิบห้า เลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์ ฉลองสมโภชพระนางมารีรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะครับถือว่าเป็นความเชื่อเป็นความฉลองที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราซึ่งเป็นคาทอลิกเป็นคริสตชนนะครับในก็เขียนไว้นะครับโดยสังฆธรรมนูญสันตะปาปีโอที่สิบสองเรื่องการรับเกียรติขึ้นสวรรค์ของแม่พระนะครับก็บอกว่า พระกายของพระนางนั้นศักดิ์สิทธิ์และรุ่งโรจน์ โอกาสสมโภชพระชนนีพระเจ้ารับเกียรติยกขึ้นสวรรค์บรรดาบิดาจารย์และนักปราชญ์ต่างก็ยกพระธรรมคำสอนซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับในโลกคริสตชน ขึ้นมาเป็นสาระสำคัญในบทเทศน์ท่านเหล่านี้มีหน้าที่ขยายความเพื่อเน้นเห็นความหมายที่สำคัญเด่นขึ้นมา ที่กล่าวว่าพระกายของพระนางไม่เน่าเปื่อยนั้นมิได้ทำไปเพื่อให้ความหมายของพิธีกรรมนี้หมดไป สิ่งที่เราฉลองก็คือความมีชัยเหนือความตาย เมื่อพระนางได้รับการยกย่องในสวรรค์ว่าประเสริฐตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า พระบุตรองค์เดียวของพระนางในสวรรค์ดังนั้นนักบุญยอห์นชาวดามัสกัสผู้แปลความหมายของธรรมประเพณีที่สืบต่อกันมานี้ได้อย่างวิเศษได้ให้ข้อเปรียบเทียบอันลึกซึ้งระหว่างสิทธิพิเศษอันยิ่งใหญ่ประการอื่นๆของพระชนนีพระเจ้ากับการได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณของพระนาง เป็นการจำเป็นอย่างยิ่งที่พระนางผู้ให้กำเนิดพระบุตรโดยยังเป็นพรหมจารีอยู่และรักษาพระกายมิให้เน่าเปื่อยหลังจากสิ้นชีพเป็นการจำเป็นที่พระนางผู้ทรงอุ้มพระผู้สร้างเมื่อยังเยาว์วัยนั้น ไว้แนบพระอุระ จะต้องพักอาศัยอยู่กับพระเป็นเจ้าเป็นการจำเป็นที่เจ้าสาวที่พระบิดาทรงเลือก จะได้มีห้องวิวาห์ในสวรรค์เป็นการจำเป็นที่พระนางผู้ทอดพระเนตรพระบุตรบนไม้กางเขนดวงพระทัยถูกแทงด้วยดาบแห่งความเศร้าซึ่งไม่มีในพระทัยของพระนางเมื่อพระนางประสูติพระบุตรจะได้เห็นพระองค์ประทับอยู่กับพระบิดาเป็นการจำเป็นที่พระชนนีพระเป็นเจ้าควรจะชื่นชมโสมนัสกับสิทธิพิเศษในพระบุตรและได้รับการสรรเสริญจากสิ่งสร้างทั้งหลายในฐานะ เป็นพระชนนีผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับนี่ก็เป็น เรื่องราวที่ มีเขียนไว้นะครับในสังฆธรรมนูญโดยพระสันตะปาปีโอที่สิบสองนะครับ นักบุญเชอร์มานุส แห่งคอนสแตนติโนเปิลมีความเห็นว่าการโยกย้ายพระกายอันไม่เน่าเปื่อยของพระนางนั้นเหมาะสม ไม่เฉพาะกับความเป็นชนนีพระเจ้าเท่านั้นแต่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่มากับฐานะพรหมจรรย์ของพระนางด้วยท่านกล่าวว่าพระนางทรงปรากฏให้เห็นว่างามพร้อมดังที่เขียนไว้และพระกายก็เป็นพรหมจรรย์ก็ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์เป็นที่พำนักของพระเจ้าดังนั้นพระกายนี้จึงไม่มีวันได้กลับเป็นผงธุลี แต่ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุ่งโรจน์ไม่ดับสูญพระกายเดียวกันนี้ยังดำรงอยู่อย่างประเสริฐไร้มลทินและรับความสุขแห่งชีวิตนิรันดรครับพี่น้องก็เป็น ความเชื่อของเรานะที่เราทราบแล้วว่า แม่พระนั้นได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณในความเชื่อของเราที่เป็นคาทอลิกนะครับเราก็มีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างนี้และก็คือว่าพระแม่นั้นก็เหมาะสมแล้วเพราะพระแม่เป็นมารดาของ พระเป็นเจ้าคือของพระเยซูเจ้าเองพระนางให้กำเนิดพระเยซูเจ้า และก็ยังเป็นพรหมจรรย์อยู่พระนางได้รับเกียรติรับพระพรอันยิ่งใหญ่สูงสุดกว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ เพราะนั้นจึงไม่มีเหตุผลใดที่แม่พระจะไม่ได้รับเกียรติในสวรรค์พร้อมกับพระเป็นเจ้า ทั้งชีวิตของพระนางด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเชื่อของเรานะครับเป็นความเชื่อของเราว่าแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะอันนี้คือสิ่งที่เราเฉลิมฉลองและเราก็ที่เป็นคริสตชนเป็นคาทอลิกนั้นเราก็มั่นใจว่าแม่พระบัดนี้พระนางก็อยู่ในสวรรค์ พร้อมกับพระเยซูเจ้าพร้อมกับพระบิดาและแม่พระก็ ดูแลพวกเราทุกๆคน ที่พระนางอยู่ในสวรรค์นั้นก็จะ ทูลเสนอวิงวอน พระเป็นเจ้าเพื่อเราทุกคนนั้นจะมีชีวิตเจริญชีวิตของเราต่อไปอย่างดีในฐานะที่เป็นบุตรของพระเป็นเจ้าเป็นบุตรของพระนางมารีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ขอให้เราได้ทำให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเชื่อ ด้วยความฉลอง วันนี้สมโภชแม่พระเสด็จ ขึ้นสวรรค์นั้นเป็นวันสมโภชแห่งความชื่นชมยินดีของเราเพื่อวันหนึ่งเราจะได้มีส่วนและมีสิทธิ์แน่นอนเราคงไม่ได้รับการยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ เหมือนกับแม่พระหรอก แต่ว่า เราจะได้อยู่กับพระนางในสวรรค์หากว่าเราดำเนินชีวิตและมีชีวิตอย่างดีอย่างที่พระเยซูเจ้าสอนและก็ขอพระแม่มารีได้เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อชีวิตของเราแต่ละคนจะได้ก้าวหน้าเดินไปในหนทางแห่งความรักและความรอดที่แท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ